Want is you. All I want is you. All I want is you. All I want is you.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมมายรถบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ ผมมีรถหรูหนึ่งคันฮะเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนนะฮะนี้ Z4 นะฮะเป็นรถ BMW Z4 sDrive20i M Sport นะครับคันนี้แนว roadster คันนี้ เป็นรถที่ผมบอกได้เลยว่า สีสันนี่จัดจ้านมากเลยครับแล้วเป็นรถที่เท่เป็นรถที่ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปนะจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยนะครับเพราะรถคันนี้ ตัว M Sport แท้นะครับ 20i sDrive M Sport ตัวนี้เป็น Convertible นะครับ ตัว Roadster คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,000 Twin Turbo นะครับเกียร์ 8 speed LCI คันนี้นะครับตากล้องแพลนมาดู part ด้านหน้าเนี่ยก็คือตัวนี้ M Sport หน้าตาเขาอยู่อย่างนี้เลยครับมาอย่างนี้เลย ผมบอกเลยด้วยดีไซน์นี้แบบ โอ้โหแบบสุดจะบรรยายนะครับเท่มากๆนะครับขนาดล้อนี่ ไซส์ขอบ 19 นะครับออฟเซ็ตนี่แบบ โอ้ แบบ5ก้านแบบเท่ๆอย่างนี้นะครับ สุดที่จะบรรยายจริงๆแล้วด้วยความสวยนะตากล้องแพนมาดูด้านในนิดนึงครับ โอ้โหแบบ คือ ที่สุดของที่สุดของยนตกรรมแล้วครับคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่ผมบอกได้เลยว่าผมรอคอยมานานแสนนานกว่าผมจะได้เอามาขายให้ลูกค้าของผมนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นพวงมาลัย M Sport 3 ก้านนะครับมีเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ตัวนี้ ในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยตอนนี้ก็จะเปิดขึ้นนะถ้าเกิดเราดับเครื่องเนี่ยเขาก็จะ ตบลงนะฮะประมาณนี้นะฮะ มีโหมดสปอร์ตการขับขี่นะฮะสปอร์ตสปอร์ตบวกโหมด comfort นะฮะไล่เรียงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดหลังคาเปิดประทุนนะฮะนี่ปุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเรากดแช่ไว้นะฮะ ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นปุ่มเบรก มี option มัลติมีเดียนะฮะสามารถเปิดบลูทูธ Navi ได้นะจอนี้ขนาด 8.8 นิ้วนะฮะคันนี้ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ด้วยดีไซน์ที่ทำออกมาเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะฮะ ซึ่งมีเฉพาะสีส้มกับสีเหลืองนะฮะที่เบาะเนี่ย จะเป็นหนัง Alcantara นะครับประมาณนี้นะ stitching ตรงนี้ตัดด้วยสีส้มตัดขาวตรงนี้นะฮะ โทนด้านในเนี่ยไม่ใช่สีแดงนะครับเป็นสีเขาเรียก Valencia Orange นะฮะ ตรงนี้เป็นหนัง Alcantara หรือจะเรียกหนังกลับยังไงดีนะฮะ คันนี้สวยมากจริงๆนะฮะเจ้าของดูแลดีมากๆและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ ติดฟิล์มใสมาทั้งคันนะฮะ ผมบอกได้เลยว่านี่ถ้าไม่บอกเนี่ยแยกดูไม่ออกเลยนะครับว่ารถคันนี้ติดฟิล์มใสมานะครับ รถคันนี้เป็นรถศูนย์ Bacelona นะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานนะฮะย้ำนะฟังไม่ผิดนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ ผมบอกได้เลยว่า เลขไมล์นะฮะ เลขไมล์ปัจจุบัน วิ่งมาเพียงแค่ 85,807 กิโลเมตรเท่านั้นนะสามารถเช็คประวัติได้นะครับทุกระยะการใช้งานมีประวัติอยู่ที่ศูนย์ Bacelona แล้วนะครับ รถคันนี้สวยใสมากจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ที่สุดของที่สุดนะฮะที่ผมได้มานะ ในฐานะผู้ประกอบการรถมือสองเนี่ยได้รถอย่างนี้มานี่ บอกเลย รายละเอียดนี่ผม ไม่อยากจะเชื่อนะฮะว่ารถคันนี้ปี 2014 นะครับ ผมบอกรอยเล็บข่วนรอยขีดข่วนนะครับไม่มีเลยครับกริบมากๆเลยนะครับถ้าเจ้าของไม่รักรถนะสภาพอย่างนี้ไม่ได้เลยนะนี่พวงมาลัย M Sport นะนี่ monogram ที่เป็น signature ของ M Sport ในพวงมาลัย3ก้านมีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยนะตัวนี้เกียร์ 8 speed นะครับโอ้โหคันนี้ที่สุดของที่สุดนะฮะเดี๋ยวตากล้องปิดประตูนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะปิดหลังคานะโชว์นิดนึงครับความเท่มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ความเท่มันอยู่ตอนที่เราปิดประตู นี่นะฮะ ปิดมาอย่างนี้นะฮะผมบอกเลยว่า เร็วมากๆเลยนะฮะ นี่เราก็จะกดค้างไว้ตรงนี้นะจนกว่าเขาจะทำงานเสร็จนะฮะ เสร็จแล้วก็กระจก2บานจะปิดขึ้นนะฮะเป็นอย่างนี้นะกระจกเป็น frameless นะฮะ ประมาณนี้ กับราคาที่ผมจะขายนะครับเล้าแน่นอนครับรถคันนี้ ปี 2014 นะฮะตัว M Sport แท้นะครับ กับราคาที่ผมจะขายนะครับ 1,790,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะเตรียมเอกสารมาอย่างเดียวนะฮะถ้าท่านไม่อยากจะใช้เงินนะฮะผมบอกได้เลยว่ายอดจัดเนี่ยสูงกว่าราคาที่ผมจะขายนะฮะ ราคา 1,790,000 บาทนะครับรถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครได้ไปนี่โคตร unique เลยนะครับผมบอกเลยแล้วเล่นรถสปอร์ตต้องเล่นสีแบบจัดจ้านโดดเด่นอย่างนี้นะฮะสีส้มสีเหลืองสีแดงนะฮะเข้ากับรถสปอร์ตแน่นอนนะครับรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่สวยมากๆและน่าซื้อเก็บมากๆอีกหนึ่งคันนะครับ โชว์รูมเราเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 นะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะฮะเรามีบริการรถสไลด์ส่งฟรีถึงบ้านท่านนะครับ และในกรณีที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านท่านหรือถึงที่ทำงานเลยไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ และที่นี่คือโชว์รูมมายรถบ้านนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0906956969 หรือจะติดต่อผมมาได้ในทุกช่องทางออนไลน์เลยฮะใน Facebook ใน TikTok ใน YouTube ใน IG ของมายรถบ้านนะครับและสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ